สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา 2RS Property อสังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาขออัปเดตนะครับว่าแปลงที่เราเคยลงรีวิวไปนะครับสำหรับแปลงที่อยู่ในจังหวัดชัยนาทนะครับ อยู่ในอำเภอมโนรมย์นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าติดกับคลองน้ำนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นวิวเขาสวยงามนะครับ แล้วก็อยู่ในทำเลที่ดีนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากถนนสายเอเชียนะครับ ที่จะวิ่งไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ห่างเข้ามาเพียง 1 กิโลแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเรามาขออัปเดตนะครับว่าตอนนี้ แปลงตอนแรกเรามีอยู่ 8 แปลงนะครับ ซึ่ง ล่าสุดก็ที่เราลงรีวิวไปนะครับ ก็เหลือแปลงที่ 1 แปลงที่ 6 แปลงที่ 7 แปลงที่ 8 นะครับ ซึ่งเรามาขออัปเดตนะครับว่าตอนนี้แปลงที่ 7 แปลงที่ 8 ตอนนี้เราได้ทำการ โอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแปลงที่ 6 ตอนนี้ก็มีลูกค้านะครับ ได้มาวางเงินมัดจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่ลูกค้าได้มาซื้อแล้วก็ได้ทำการพัฒนานะครับ ดูสวยงามมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านก็ได้มา ทำพัฒนาที่ดินที่ตัวเองได้ซื้อไปนะครับ สวยงามทำให้ ชุมชนนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงขนาด 2 ไร่กว่านะครับ ที่เราเคยลงรีวิวไปนะครับ ซึ่งด้านหลังเป็นบ่อน้ำนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ได้ทำการล้อมรั้วนะครับ แล้วก็ได้ทำ เป็นโคกหนองนาในพื้นที่ตัวเองนะครับ ขนาด 2 ไร่นะครับ สวยงามนะครับเนี่ย นี่แหละครับ พัฒนาถือว่า เราเห็นแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับ ซึ่งชาวบ้านแถวนี้นะครับ ก็เห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเราทำให้ชุมชนแถวนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ แปลงที่ 3 นะครับ เป็นแปลงบ่อนะครับที่มีต้นไม้นะครับ ซึ่งเขาก็ได้ตัดต้นไม้ไปบางส่วนนะครับ ที่อยู่ใน บ่อนะครับ ข้างๆบ่อนะครับ เดี๋ยวเราได้แอบส่องดูแปลงนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ว่าเขาได้ทำโคกหนองนาอย่างไรนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ เพราะว่าเราไปแอบถ่ายมาแล้วนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ แล้วน้ำใส ใสมากนะครับ นี่ครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงขนาด 2 ไร่กว่านะครับ ก็ได้ทำการโอนไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งแปลงติดๆกันนี้นะครับ ก็คือแปลงขนาด 1 ไร่ก็ได้ทำโคกหนองนาเหมือนกันนะครับ สวยๆนะครับ ซึ่ง ทำให้พื้นที่ที่ดินแถวนี้ สวยงามนะครับ น่าอยู่นะครับ ซึ่งแปลงที่ 7 แปลงที่ 8 ก็ได้ทำการโอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแปลงที่ 6 นะครับ ก็ได้ทำการวางเงินมัดจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคนที่ซื้อไปก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็ได้มาทำเกี่ยวกับดูแลจัดการเรื่องปรับแต่งทำขุดรถแมคโครทำอะไรนะครับ ก็ได้เห็นและก็ชอบใจนะครับ ก็ได้ทำการวางเงินมัดจำนะครับ แล้วก็จะ ทำการโอนต่อไปนะครับ ตอนนี้อัปเดตนะครับ ตอนนี้เหลือแปลงที่1นะครับ แปลงที่ 1 ขนาด 1 ไร่ครึ่งนะครับ ถมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งด้านข้างจะติดกับคลองน้ำยาวนะครับ ซึ่งก็สามารถปลูกบ้านพัก อาศัยได้เลยนะครับ เพราะว่าถมที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถทำสวนทำเกษตรปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ เพราะว่าดินที่ถมไปเป็นดินอย่างดีเลยนะครับ แถวนี้ส่วนใหญ่ก็ทำเป็นเกษตรนะครับ ก็จะมีสวนกล้วยขนาดใหญ่ด้วยนะครับ อยู่ใกล้กันนะครับ ถ้าขับรถเลยไปหน้าที่ดินนะครับ เลยไปประมาณสัก 500 เมตรนะครับ ก็เป็นสวนกล้วยขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ อยู่ไม่ห่างกันก็จะเป็นสวนส้มนะครับสวนส้มเขียวหวานนะครับ ซึ่งถือว่าแถวนี้เป็นดินดำน้ำดีนะครับ ปลูกอะไรก็งามนะครับ ครับผมถ้าใครสนใจที่จะมาดูที่ก็ ลองเข้าแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่ 1 แปลงครับ แปลงที่1นะครับ ขนาด 1 ไร่ครึ่งนะครับ ขาย 570,000 บาทนะครับ ถมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลูกบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ส่วนที่เหลือก็เหลือเยอะนะครับ ก็สามารถทำสวนทำเกษตรได้เลยนะครับ มีน้ำไฟฟ้าประปาพร้อมเรียบร้อยนะครับ สวยๆนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ